พญานาคสวยงามมากๆ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ พญานาคสวยอีหลีวะ สวยงาม วัดป่า
เอาหนังสือสวดมนต์ เคยได้หนังสือสวดมนต์ที่วัดไหมครับ เดี๋ยวพระอาจารย์
วัดป่าพุทธญาน
โยมที่พรมน้ำมนต์ถ้าไม่ถึงก็มาใกล้ๆ ได้นะ โยมผู้ชาย นะ บางท่านก็ยังมาสวดมนต์ทำวัตรปฏิบัติธรรมนะ อาตมาจะพาทำวันพระนะ ทุกๆ วันพระเวลา 6 โมงเย็น ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ก็มาสวดมนต์กันได้ เรามีหนังสือสวดมนต์ให้นะ หนังสือสวดมนต์แปล อาตมารวบรวมเองจากมนต์พิธีที่เป็นมนต์พิธีแปลนะ ก็จะมีนะ ทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็นเนี่ย แล้วก็มีบทแผ่เมตตาต่างๆ นะ นอกจากเรามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธเราตั้งไว้บูชาแล้ว เราก็ปฏิบัติบูชาไปด้วยนะ อามิสบูชาคือบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้นะ เครื่องของประณีตสวยงามต่างๆ นะ ถวายพระนะ เราก็ปฏิบัติบูชาไปด้วยนะ ถ้าอยากได้แนวก็มาวัน เช่นวันพระ 6 โมงเย็นเนี่ยนะ มีรถก็มาสวดด้วยกันได้นะ เบอร์โทรก็มี โทรมาถามก็ได้นะ มีสวดเผื่อบางทีถ้ามีกิจอะไร แต่ว่าจะนะ พากันสวดทุกวันพระอยู่แล้วนะ
พระศรีสรรเพชญ์ พระประธานศาลาประจำวันเกิด วัดป่า พระประจำวันเกิดเนาะ แต่ละมื้อ สวยพี่น้อง สวยงาม บรรยากาศก็ดี คนก็บ่ถือว่าหลายปานใดเนาะ วัดป่าพุทธญาน สระบุรี ห้วยขมิ้น คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ